วันนี้จะพาทุกท่านมาดูวิถีชีวิตแบบบ้านๆแบบชาวชนบท บ้านนอกคอกนา หาอยู่หากิน ตามแหล่งแม่น้ำธรรมชาติ วันนี้ พากันมาจับกุ้งอยู่ที่ชลประทาน วิธีทำก็ไม่ได้ยากอะไรเนาะทำเอาลาน ตากข้าวนำมาเย็บต่อกันเป็นพื้นใหญ่ๆ แล้วก็เอาลงไปไว้ในน้ำเอากิ่งไม้กิ่งอะไรลงไป วางไว้ ข่ายแล้วก็ เอาหลักผูกไว้ เอาเศษดินเศษไม้ลงไปแล้วก็เอาพวกที่เป็นอาหารพวกไขมันสัตว์ หรือเป็นพวกลำพวกอะไรลงไปหมักไว้ ทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่ง หรือ2 อาทิตย์ตามที่เราสะดวก จากนั้นก็ชวนกันขึ้นมา กู้ ค่อยๆยกข่ายและยก ที่เราทำไว้นะยกค่อยๆยกขึ้นมา กุ้งก็จะเข้ามาอยู่ข้างในแล้วก็ค่อยใช้สวิง ช้อน ตามกุ้งที่ไปเกาะตามขอบๆนะ เราจะยกขึ้นมาครั้งเดียวไม่ได้นะเพราะว่ามันมีเศษหญ้าเศษอะไร ค่อยๆยกขึ้นมาแล้วก็ ค่อยๆกวนน้ำให้กุ้งนะเขาวิ่ง เขา ลอยออกจากจุดที่มันมีดินมีอะไรนะไปเกาะตรงขอบข่าย แล้วก็ใช้ สวิงตักเอาทีละนิดทีละนิดนะ เราก็ได้เยอะเหมือนกันนะก่อนนี้ทำ มือกวนน้ำให้กุ้งเขาตกใจแล้วเขาก็จะ ลอยออกไปสู่น้ำข้างนอกนะแต่ไปไม่ได้มันโดนขาด แล้วก็ค่อยใช้สวิงนะตักช้อนเอา นะทีละเล็กทีละน้อยบางทีก็ได้ปลาด้วยนี่ก็ได้ ก็มีปลาไหลนะมันติดด้วย ดูนะกุ้งได้เยอะเหมือนกันนะ ทำแบบนี้กุ้งมันจะสวยกว่ากันนะ บางคนก็ใช้พวกไซพวกลอบมาดักเอานี่ก็ แบบนี้ก็เป็นวิถีชีวิตที่ชาวบ้าน มาได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เวลา ช่วงอากาศร้อนๆไม่มีงานอะไรทำก็ เรามา จับกุ้งนะที่เราทำไว้นะทำไว้หลายที่นะ นี่ก็เป็นชลประทานก็หากิน ได้นะในเขตของชุมชนเป็นชลประทานชุมชนเป็นป่าชุมชน ข้างบนก็เป็นภูเขานี่ก็ ทางรัฐบาลเขา กั้น นำไว้ใช้ประโยชน์ด้วยแล้วก็หาอยู่หากินด้วยเป็นวิถี ชีวิตอีกแบบหนึ่งได้เยอะนะกุ้งเป็นกุ้งฝอย
บูน้อยมันเป็นบูใหญ่
หาได้แล้วก็มา ช่วยกันเลือกเก็บเศษที่มันเป็นเศษหญ้าเศษอะไรออก ก็มาด้วยกันเยอะนะ นี่เป็นข้างบนสุดของชลประทาน ฝายชลประทานก็อยู่โน่นนะ อยู่สุดขอบ ค่อยๆ เอาขึ้นมาเรื่อยๆ จากนั้นก็มาปรุงอาหารเนาะ เอากุ้งมาก้อยสดๆ นะ แถวนี้ก็แล้วแต่คนชอบ คนไหนที่ชอบแบบสดก็ทานสด คนไหนที่ไม่ชอบสดก็ทำเสร็จแล้วก็เอาไปคั่วก็ได้ แล้วแต่ถนัด ขึ้นมาด้วยกันหลายคนหลายท่าน สนุกสนานนะ ในเวลาว่าง ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าว่างจากการงาน ไม่มีอะไรทำ ดูกุ้ง
เสิร์ฟแบบเข่งเลย
ได้เยอะ ผักแล้วก็เตรียมมาจากบ้าน มาช่วยกันทำ กินแบบนี้อร่อยนะ บรรยากาศได้บรรยากาศดีมาก ถ้าเราเอาไปทานคนเดียวอยู่ที่บ้านก็จะได้บรรยากาศอีกคนละอย่าง แต่ถ้ามาแบบนี้ก็หลายๆ คนหลายๆ ท่าน เป็นวันรวมญาติพี่น้อง มีผู้นำมาด้วย ทานด้วยกัน ทำกันสดกินกัน ได้มาก็ทำแบบนี้มันจะอร่อยนะ มันจะสด อาหารมันจะสดกว่ากัน เขาเรียกว่าก้อยกุ้งเต้น ถ้าทำแบบนี้มันจะได้รสชาติ กุ้งก็ยังไม่ตาย ทำเสร็จก็ทานอาหารร่วมกัน มาด้วยกันสนุกสนานนะ นานมากินข้าวป่านะ ถ้าเป็นภาษาเนี่ยก็มากินข้าวป่า กินข้าวนอกบ้าน เป็นการจัดกิจกรรมเล็กๆ นะ ภายในหมู่บ้าน ภายในครอบครัวญาติพี่น้องกันเท่านั้นนะ คนในหมู่บ้าน เป็นการสามัคคีนะ เสริมความรักใคร่สามัคคีในหมู่ญาติพี่น้องด้วย สำหรับวันนี้ก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะ เอาบรรยากาศที่ชาวบ้านอยู่ด้วยกัน ท่านไหนที่ดูคลิปจบ ก็คอมเมนต์ไม่ได้นะ ฝากกดไลค์ กดติดตามช่องนี้ให้ด้วย สำหรับนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้